เปิดตำนาน แปดสิบ ปี ของดีขวัญใจ ชาวสามย่าน โจ๊กหมูเด้ง เฮียพยาจกวันนี้นะครับผมจะพามาร้านที่จริงใจและอร่อยจริงจังอีกหนึ่งร้านที่คิดถึงคิดถึงหมูเด้งของเขานะครับรสชาติเนี่ยถือว่าเป็นตำนานเลยทีเดียว จะเป็นร้านไหนนั่นคือร้านนี้นี่เอง
สาธุประดิษฐ์สามสิบเจอจุดตรวจความหิวเข้าซอยมาจะพบกับตำนานโจ๊กสามย่านลีเคียงไทยเจ้าแรกของแตร่ต้องตู้ไม้ร้านนี้เป็นทายาทรุ่นที่สี่ลูกชายของเจ๊ปากแดงหรือเจ๊ยงนั่นเอง
ขาวอมชมพู ขาวอมชมพู นิยามของหมูที่นี่คือ เด้งแน่นหนึบชิ้นโตๆเคี้ยวเต็มคำพริ้วไหวดุด
ไข่แตกแล้ว
อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองโจ๊กหมูกรอบไข่ออนเซ็นนวัตกรรมแห่งความอร่อย ถึงเวลาลิ้มรสประลองลิ้น ที่นี่ใช้ซีอิ๊วขาวตรานกกระเรียนสูตรสามขยายลมปราณด้วยพริกไทย
คลุกให้เละเป็นโจ๊กของรักของข้า
อือหือเหมือนย้อนกลับไปกินที่สามย่านอีกครั้ง
มาที่จอบหมูโกรกกันบ้างกูเดตบะจัง
คำนี้บอกเลยว่าสรรพสิ่งนั้นล้วนกลมกลืน
ขอคารวะราคาหลักสิบขยิบตากินเพราะฟินโคตรๆอ่ะเจ้าของร้านมีอะไรจะบอก
ชื่อโจ๊กอาจจะเละ แต่ถ้าโจ๊กเป๊ะๆต้องสามย่านตู้ไม้ครับ
และใครนะครับสำหรับที่อยากจะลิ้มลองโจ๊กหมูเด้งที่อร่อยเป็นตำนานนะครับร้านนี้เขาเปิดสองรอบด้วยกันนะครับลองเช็คในหน้าเพจดูก่อนนะครับคราวหน้าจะพาไปอร่อยร้านไหน ตามด้วยนะ